สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเดี๋ยวเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับรู้ถึงความสำคัญนะครับว่าต้องชูถ้วยแล้วก็ต้องการได้ชัยชนะรวมไปถึงเรื่องราวที่สื่อเยอรมันนะครับบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไฟเขียวแล้วนะครับให้เริ่มดีลการล่าตัวติอาโก้ อัลคันทาร่าได้เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันรวมไปถึงเรื่องราวของเมสซี่นะครับที่ออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลด้วยก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Liga 911 นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับมีระบบสร้างรายได้นะครับรับเป็นลิงก์นะครับรับทรัพย์คอมสูงสุด 1% นะครับสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับแล้วก็ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองรวมไปถึง ยาถ่าย 1 2 3 นะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองสามารถสั่งซื้อสอบถามได้ที่แอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะครับมาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้เลยนะครับไล่เรียงกันไป นะครับ เริ่มที่เจอร์เก้นคล็อปกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้แน่นอนเราแพ้อาร์เซนอลนะครับแล้วก็หลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปก็พูดไปแล้วล่ะนะครับว่า มันเป็นเกมที่จริงๆเราเริ่มต้นได้ดีแต่ว่าเรามาพลาด2ครั้งแบบที่ไม่ควรพลาดพลาดในแบบที่ถ้าพลาดแบบนี้ก็สมควรแล้วที่จะแพ้และเป็นสิ่งที่เจนเขาก็บอกว่า ต้องเรียนรู้และนำมันไปปรับปรุงทำให้ดียิ่งขึ้นแต่ว่าเขาก็บอกว่าการแพ้อาร์เซนอลมันไม่ได้ว่า พัดพรากความยอดเยี่ยมไปจากทีมของเขาอ่ะคือลูกทีมของเขาทำกันมาจนเป็นแชมป์อ่ะการแพ้นั้นนั้นเดียวมันไม่ได้ทำให้แบบ ว่าคุณค่าลดลงอะไรเชิงๆนั้นและอีกเรื่องนึงนะข่าวก็ถามถึงเรื่องนัดหน้าที่จะต้องเจอกับเชลซีซึ่งถือว่าเป็นนัดสำคัญนะครับว่าจะเอายังไง จะต้องพยายามชนะหรือไม่เจนเขาก็ตอบกับนักข่าวนะครับว่าใช่เราจะพยายามอย่างสุดความสามารถแหละแบบต้องทุ่มเทสุดกำลังรู้ดีถึงความสำคัญว่า นัดชูถ้วยเนี่ย มันจำเป็นต้องชนะนะเพื่อมูดมีให้อารมณ์มีอารมณ์ที่ดีที่สุดนะครับเขาบอกว่าในชีวิตเขาเนี่ย เคยผ่านประสบการณ์นี้มา2ครั้งแล้วไอ้วันชูถ้วย ชูถาดแชมป์เนี่ยตอนอยู่บุนเดสลีกามันเป็นถาดแชมป์ไง ปี 2010 11 เนี่ยแล้วก็ 11 12 เนี่ย เขาเคย ผ่านมาแล้วแล้วได้ชัยชนะทั้ง2ครั้งด้วยในเกมที่ชูถ้วย ดังนั้น จะพยายามทำมันให้ได้แต่แน่นอนเขาบอกว่าการเจอกับเชลซีเนี่ยเจนเขาบอกว่ามันไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้มาเล่นแบบว่า งองงแงงเชลซีเนี่ยเล่นเพื่อต้องการคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกำลังลุ้นที่4อยู่ดังนั้นเชลซีมาเล่นแบบก็ใส่เต็มแน่นอน นะครับ ดังนั้นเขาจะพยายามทำอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ได้ชัยชนะและจะได้แบบเฉลิมฉลองกันนะครับเฉลิมฉลองกันนะ แต่แน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท้ายที่สุดไม่ว่าผลสกอร์จะออกมาแบบไหนก็ตามเขาก็ยังบอกว่ายังไงก็ตามลิเวอร์พูลสมควรที่จะได้การชูถ้วยอยู่แล้วแบบสมควรที่จะเป็นแชมป์อยู่แล้ว นะ อันนี้เจนเขาก็บอกประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนะในเกมนี้ให้ได้นะทุ่มเทแบบ 100% เรื่องแรงจูงใจเจนเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับเราได้แชมป์แรกในรอบ30ปีแล้ว เรามี a 5 million lesson we will try to win it คือไม่ต้องกลัวเลยครับเขาบอกว่าเจนเขาบอกเรามี5ล้านเหตุผลที่เราจะพยายามเอาชนะเชลซีให้ได้ คือแรงจูงใจมีแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่เจนเขาเปรียบเปยแล้วก็บอกว่า จะต้องพยายามชนะให้ได้ มาดูกันที่เรื่องราวของอาริซงเบเกอร์กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นลูกที่โดน 2-1 1-2 เนี่ย ลูกที่โดนนำเป็น 2-1 เนี่ยเจ้าตัวก็มีการจ่ายบอลผิดพลาดด้วยเขาก็บอกว่าเราเนี่ย รู้สึกแบบเจอกับปัญหานะเราเจอกับ ปัญหาในเกมนี้เราพยายามที่จะชนะทุกเกมแหละนะครับเราพยายามใส่เต็มอยู่แล้วในสนามแต่ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเราอาจจะ ทำมันไม่ได้สุดความสามารถ อาจจะไม่ได้แบบทุ่มเทอย่างสุดความสามารถอย่างแท้จริงในค่ำคืนที่ผ่านมาที่แพ้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจของเราที่มันไม่ได้ 100% เต็ม นะครับใน20นาทีแรกเราทำกันได้ดีเรายิงประตูนำได้แต่หลังจากนั้นเราเหมือนจะ drop ความตั้งใจอะไรลงไปทำให้ มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมนี้เราก่อความผิดพลาดที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลยในทั้ง2ครั้งทั้ง2ลูกนะครับ มันคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วเราก็มันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการตอนเซตเกมและเมื่อคุณพลาดตอนเซตเกมคุณก็โดนลงโทษ นะแต่ยังไงก็ตามเราจะพยายามอย่างสุดกำลังสุดความสามารถที่จะเรียนรู้จากมันเรียนรู้จากค่ำคืนนี้ว่าเฮ้ย เราสมาธิหลุดแบบนี้ไม่ได้นะถ้าสมาธิหลุดเราจะแพ้แบบนี้นะนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้จากมัน เราจะพยายามมุ่งมั่นใน2เกมที่เหลือในเกมเจอกับเชลซีเนี่ยเป็นเกมที่เราจะต้องพยายามเอาชนะให้ได้ เพื่อเฉลิมฉลองแชมป์การชูถ้วยในบ้าน นะครับ แล้วแน่นอน ทางอาริซงเบเกอร์พูดคล้ายเจนคอปเลยครับว่าไม่ว่า แต่ยังไงก็ตามไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรที่จะพรากแชมป์ไปจากเราได้ยังไงเราก็เป็นแชมป์อยู่ดี นะ อันนี้คือสิ่งที่อาริซงเบเกอร์ก็บอกนะครับ ส่วนทางฟันไดเองก็บอกเหมือนกันว่า โอ้โหยอมรับผิดเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้ลูกแรกที่เสียเนี่ยมาจากความผิดของเขาเองนะครับเขาบอกว่ามันเป็นลูกที่เกิดจากความผิดพลาดของเขานะเราครองบอลได้ดีกว่าเราครองเกมได้ดีกว่าเรามีโอกาสที่จะยิงได้มากกว่านี้แต่พอเรามาโดนเนี่ยทุกอย่างมันก็ช็อตไปก็ต้องบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเขานั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่ฟันไดอาริซงเจนคอปบอกนะครับผมว่า แน่นอนเมื่อวานนี้มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเป็น ฟอร์มการเล่นที่เหมือนสมาธิหลุดเหมือนความกระหายอะไรมันลดลงไป แต่กระนั้น สิ่งที่ สโมสรเราทำกันมาจนถึงตอนนี้จนเป็นแชมป์ในรอบ30 ปีเนี่ย เราต้องไม่พยายามทำให้ไอ้ไม่กี่นัดที่ผ่านมาที่มันไม่ดีเนี่ยมาลบล้างไอ้สิ่งที่มันดีที่ผ่านมาอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ นะก็อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เราต้องให้กำลังใจกันมากกว่านั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ ส่วนทางด้านโจอี้บาตันเนี่ยก็แสดงความเห็นนะครับว่า ให้กำลังใจ2คนนี้อย่างน้อยๆก็ทำให้รู้ว่าฟันไดและอลิซงเบเกอร์ไม่ใช่หุ่นยนต์ นะมีความผิดพลาดได้มีความผิดความเสียใจได้แต่ว่า ยังไงก็ตาม2คนนี้ก็ยังเป็น2ผู้เล่นที่เก่งที่สุดเหมือนกันในตำแหน่งของเขาฟันไดก็เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในตำแหน่งของเขาอลิซงเบเกอร์ก็เป็นประตูที่เก่งที่สุดในตำแหน่งของเขาประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวของติอาโก้อัลคันทาร่าเนี่ยวันนี้ผมมีมาอัปเดตกันนะครับคือมีรายงานจากบิลนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะนี่บิลนะ รายงาน ล่าสุดเลยนะครับ รายงานล่าสุดเลยนะบิล บอกว่า เจนคอปครับ approve คือมันมีลิงก์ต้นฉบับครับแต่ว่า มันอ่านไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดล็อกต้องเป็นสมัครเป็นสมาชิกก่อนซึ่งผมไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย แต่ดูพาดหัวนะพาดหัวมาแรงมากครับ Klopp order to buy Thiago ครับ อันนี้คือมีเป็นอัปเดตจากบิลครับบอกว่าเจนคอปเนี่ยเหมือนสั่งแล้วว่าเอาไฟเขียวอนุมัติ เดินหน้าล่าติอาโก้ นะครับ เขาบอกว่ามีการ บิลบอกว่ามีการตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับติอาโก้อาคันทาร่านะย้ำนะครับกับตัวนักเตะนะลิเวอร์พูลกับตัวนักเตะเนี่ยมีการตกลงเบื้องต้นตกลงสัญญากันได้แล้วแต่ หลังจากนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะทำคือต้องพยายามหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ นะครับเรื่องของค่าตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิก นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยเบื้องต้นบอกว่าพร้อมจ่ายในราคาประมาณสัก25ล้านยูโร ส่วนบาเยิร์นบอกว่าต้องการสัก40ล้านยูโรผมขอพูดเงินเป็นเงินยูโรไปเลยนะเงินยูโรจะเป็นจำนวนที่ ตัวเลขมันจะมากกว่าจำนวนปอนด์ นี่คือรายงานซึ่งผมก็พยายามคือผมเข้าไปอ่านต้นฉบับไม่ได้มันเห็นแค่นี้แล้วมันก็จะถูกล็อกเอาไว้แบบนี้แต่ ผมก็พยายามหาหลายๆแหล่งที่แปลดูซิมันแปลตรงกันไหมก็พยายามไปหาดูอย่างเดฟโอคอปเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าวของลิเวอร์พูลคนหนึ่งกันเขาก็แปลมาซึ่งตรงกับที่ Transfer FC Transfer Room แปลมาเมื่อสักครู่นี้ว่าใช่เจนคอปไฟเขียวแล้วว่าให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าติอาโก้คันทาร่า นะมีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยรายงานตรงกันเป๊ะเลยลิเวอร์พูลพร้อมจ่าย25บาเยิร์นต้องการ40ซึ่งตรงนี้ต้องมาพูดคุยกันหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ อาจจะต้องหาจุดกึ่งกลางหรือเปล่าถ้าจะมีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ นะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากอัปเดตให้ทราบกันก็คือ ก่อนหน้านี้คริสเตียนฟรองก์นะครับหัวหน้านักข่าวของบิลเองก็พูดเหมือนกันนะครับว่าตัวนักเตะเหมือนจะพยายาม ให้ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย บอกขายบ้านในเยอรมันเรียบร้อยแล้วคือตัวนักเตะ ยืนยันชัดเจนกับสโมสรบาเยิร์นแล้วว่าไม่ต่อสัญญาเหลือปีเดียวไม่ต่อต้องการย้ายออก แล้วเหมือน ตัวนักเตะเนี่ยมั่นใจลึกๆด้วยว่าจะได้ย้ายไปลิเวอร์พูลเพราะเหมือนกับได้มีการพูดคุยกับคล็อปหรือพูดคุยกับทีมงานไปแล้วว่า อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเนี่ย อันนี้ผมขอพูดอีกนิดนึงครับคือเป็นครั้งแรกๆนะครับที่บิล รายงานว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยไฟเขียวและรายงานว่าลิเวอร์พูลเราบรรลุข้อตกลงส่วนตัว ย้ำอีกทีว่านี่เป็นครั้งแรกๆเลย นะที่ผ่านมาจาก บิลจะแบบใช้คำแค่ว่าลิเวอร์พูลสนใจแต่ยังไม่ถึงขั้นว่า agree personal term หรือว่า บรรลุเครื่องหมายสัญญาส่วนตัวหรือใช้คำว่าเนี่ยอย่างเช่นอัปเดตเรื่อง order to buy เนี่ยการสั่งให้ซื้อติอาโก้เนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรก เอาเป็นว่าบิลเนี่ย ก็เป็นสื่อที่ บางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิดแต่หลายๆครั้งก็ถูกจะมากกว่าผิดแล้วก็จริงๆบิลเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้านักข่าวอย่างคริสเซลฟอลเนี่ยเขาเป็นนักข่าวสายบาเยิร์นมิวนิกโดยตรงเขาน่าจะมีข่าววงในอะไรบางอย่างดังนั้นข่าวนี้ผมเชื่อว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือแต่ก็ยังต้องกรองนะครับยังต้องกรองเรายังไม่สามารถที่จะเชื่อได้หมดหัวใจเอาเป็นว่าฟังแล้ว ก็รอติดตามกันต่อไป อีกเรื่องนึงคือยานาเก้ฟอร์ท็อปคนนี้ก็เป็นนักข่าว ชื่อดังเหมือนกันเป็นนักข่าวแล้วก็เป็นอดีตนักฟุตบอล นอร์เวย์ซึ่งตอนนี้ทำเป็นสื่อเขาก็บอกว่าเขาได้ยินแหล่งข่าวมาจากในเยอรมันตอนนี้ เริ่มพูดคุยกันแล้วนะว่าตัวของติอาโก้ อัลคันทาร่าเนี่ยอยากย้ายไปลิเวอร์พูลจริงๆคือแสดงว่าใจนักเตะครับล่องลอยมาถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับแต่ ฝั่งลิเวอร์พูลเอ็กโค เขาอาจจะยังไม่ได้เห็นข้อมูลชุดตะกี้จากบิลแต่ผมไปดูที่เขาเลทข่าวเกี่ยวกับว่าบาเยิร์นต้องการขายติอาโก้ อัลคันทาร่าเนี่ยให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย เขา rate หรือว่าแสดงความเห็นของเขาเนี่ยเขาบอกว่า Liverpool Echo understand the club have no plans of making a move for a player at this present time แปลว่า จากแหล่งข่าวของ Echo เขาก็ยังยืนยันว่าณเวลานี้นะ this present เนี่ยคือเอาแค่เวลานี้ด้วยนะไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าในอนาคตจะไม่เอานะ ฟังคำพูดเขาดีๆนะครับเขาบอกว่าณเวลานี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนที่จะ ซื้อตัวติอาโก้ อัลคันทาร่า ก็คือปฏิเสธว่าณตอนนี้ยังไม่ได้สนใจยังไม่ได้มีแผนจะซื้อ แต่ไม่ได้ปฏิเสธถึงขั้นที่ว่า not interested ถ้ามันขึ้นคำว่า not interested เนี่ยแปลว่า น่าจะแบบว่าไม่สนใจเลยแต่อันนี้มันแปลว่าลิเวอร์พูลสนใจนะแต่แค่ยังไม่ได้มีแผนจะซื้อตอนนี้ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับที่ เจมส์เพียสเมลิซาเลดดี้คริสบัตคอมใช้คำว่า unlikely ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในตอนนี้ ซึ่งผมก็พยายามนึกย้อนกลับอีกว่ามันน่าจะไปตรงกับที่เจนคอปเคยพูด พูดไว้2ทีแล้วเรื่องเกี่ยวกับตลาดว่าเจนเขาบอกว่าถามว่าอยากเสริมไหมอยาก แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ให้รอดูก่อนเอาให้ชัวร์ก่อนว่าซีซั่นหน้ามันจะมีแฟนบอลได้ไหมหรือสภาวะการเงินมันจะเห็นภาพว่ามันดีขึ้นหรือไม่อะไรยังไง เจนเขาบอกว่าให้รอติดตามกันดูแต่แน่นอนถ้ามันมีโอกาสมันสบโอกาสในการเสริมทัพได้เจนเขาก็บอกว่าก็อยากเสริม ดังนั้น ยัง ผมว่าปิดโอกาสไม่ได้ในเรื่องของการเสริมเจมส์เพียสเองก็บอกว่าน่าจะมี 2-3 คนที่ย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้ ให้รอติดตามเท่านั้นตลาดจะเปิดในปลายเดือนนี้ปลายเดือน กรกฎาคมและไปปิดวันที่5ตุลาคม มาอัปเดตเรื่องราวของมิลอสราชิก้ากันนิดหนึ่งคนนี้ลิเวอร์พูลน่าจะแห้วแน่ๆแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดบิลเช่นกันสื่อในเยอรมันบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะพลาดเพราะตัวมิลอสราชิก้าเองเขาใจเขาล่องลอยไปอาร์เบไลซิกเรียบร้อยแล้วใจเขาอะนะคือมีการติดต่อขอซื้อเข้ามาเขาบอกนะจากลิเวอร์พูลและเอซีมิลานแต่ตัวนักเตะปฏิเสธครับไม่ไปผมขอไปไลซิกเพราะว่าตัวของนักเตะได้มีการพูดคุยกับจูเลียนนาเกลมันกุนซือของไลซิกเรียบร้อยแล้วแบบเอ้ยประทับใจอยากย้ายไปร่วมทีมไลซิกซึ่งก็ทำให้ปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลและเอซีมิลานไปเรียบร้อยแล้วดังนั้น ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าทางเบรเมนกับทางไลซิกจะตกลงกันได้เมื่อไหร่แต่แน่นอนทางลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานเนี่ยแห้ว แล้วนะครับนักเตะไม่เลือกนะ อันนี้คือรายงานจากบิล ทีนี้มาดูรายงานจากยูโรสปอร์ตบ้างนะครับเขาบอกว่า เฟอร์นันตอเรสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะแต่ล่าสุดเขาบอกว่าเหมือนจะนักเตะจะตกลง เงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนซิตี้ได้แล้วนะครับย้ำว่าเงื่อนไขส่วนตัวก็คล้ายๆกับที่ตะเกียเตียโกคันทาร่าคือเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะแต่กับสโมสรกับบาเลนเซีย ทางด้านแมนซิตี้ยังไม่ได้ไปพูดคุย นี่คือรายงานจากทางฝั่งยูโรสปอร์ตซึ่งก็ให้ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับ ส่วนรีอาร์บูสเตอร์เนี่ยแฟนๆก็เชียร์กันนะในโลกออนไลน์ว่าเฮ้ยดันขึ้นชุดใหญ่ได้แล้วนะปีหน้าเนี่ยสมควรเลย ต้องนำกลับมาดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้แล้วเพราะว่าฟอร์มดีมากล่าสุดเนี่ยเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรีอาร์บูสเตอร์เนี่ย ในเกมที่เสมอกับ Nottingham Forest 2-2 เนี่ยเขายิงนำ 1-0 แล้วเป็นยิงประตูสุดสวยเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูแบบสั้นๆ นะครับ แป๊บนึงนะครับ
Four.
ขออนุญาตนี่ยิงวอลเล่เลยครับสวยสวยจัดๆเลยครับนะ นี่
Goal, what a finish.
ดูนะครับ
I mentioned I said
เปิด นี่ครับแบ็คเปิดเข้าไปครับแล้ว ก็
we could get a goal this
ตวัดวอลเล่ซ้ายครับเข้า มุมสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหแล้วแบบ
first few minutes. Oh, what a finish. World class.
แฟนบอลในโลกออนไลน์นี่ก็แบบโหแต่คือครับเฮ้ย เจ๋งว่าอย่างแฟนบอลสวอนซีก็บอกว่านี่ มันเกินเด็ก19ไปแล้วมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพเกินเด็ก20ไปแล้วมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพได้ไงนะครับ แฟนสวอนซีบางคนก็บอกว่านี่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นซึ่ง จนถึงตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าบูสเตอร์นะครับ ยิงไป 9 ประตูจาก 18 เกมนะครับที่เล่นให้กับสวอนซียิงครึ่งหนึ่งจากจำนวนนัดเลยนะถือว่าใช้ได้นะย้ำอีกทีหนึ่งยิง 9 จาก 18 เกมถือว่าใช้ได้แล้วถ้าถามว่าโอกาสซีซั่นหน้าจะมีโอกาสกลับมาสู่ชุดใหญ่ลิเวอร์พูลไหมผมก็เคยพูดไปแล้วล่ะพูดอีกทีหนึ่งก็คือ ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่อย่างที่คล็อปบอกแล้วก็อย่างที่ตัวนักเตะบอกว่าเดี๋ยวจบซีซั่นก่อนค่อยมาคุยกันว่ายังไงรับได้ไหมกับบทบาทเป็น backup รับได้ไหม หรือต้องการที่จะให้นักเตะได้พัฒนาต่อถ้าต้องการให้นักเตะได้พัฒนาต่อก็ควรจะปล่อยยืมต่ออันนี้รอติดตามกันต่อไป นะครับ นะ อ่ะ มาดูกันที่ยาเซอร์ลาดูชีนะครับเหมือนจะไม่ได้ไปต่อนะเหมือนตัวนักเตะเองก็อยากย้ายล่าสุดมีทั้งลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับรวมไปถึงลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดรายงานตรงกันนะครับว่ายาเซอร์ลาดูชีนะครับแบ็กซ้าย ดาวรุ่งของเรา อาจจะย้ายออกไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดหรือลีดยูไนเต็ดนะครับนะเพื่อหาโอกาสลงเล่น ตัวนักเตะเองครับเหลือสัญญาปีเดียวและตัวนักเตะเองเหมือนรู้ว่าไม่น่าจะเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้วะ คืออารมณ์แบบรู้ครับว่าเนี่ยโรเบอร์สันเป็นตัวจริงอยู่ตอนนี้และต่อจากโรเบอร์สันเนี่ยตอนนี้คือเจมส์มิลเนอร์และต่อจากเจมส์มิลเนอร์ตอนนี้เป็นเนโควิลเลียมด้วยซ้ำอ่ะคือเขาเป็นตัวเลือกที่4ไปแล้วอ่ะคือเหมือนเขารู้ว่า เขาไม่น่าจะขึ้นชุดใหญ่ได้เขาก็เลยเหมือนตอนนี้แสดงเจตจำนงแล้วว่าอยากย้ายสัญญาเหลือปีเดียวแล้วน่าจะย้ายได้ในราคาที่ไม่แพงด้วยซึ่งอย่างที่บอกว่ามีเบรนท์ฟอร์ดนะครับกับทางลีดยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจเจ้าหนูลาดูชี อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า บางคนอาจจะเสียดายแต่ ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเขาขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้เขาก็ต้องการโอกาสลงเล่นแล้วเราก็ขวางเขาไม่ได้ ก็รอดูว่า ข่าวนี้ในอนาคตจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่แล้วก็มีเรื่องของอดัมลูอิสแบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งเป็นชาวเป็นสเกลเซอร์เลย แต่ว่าต่อสัญญาไปแล้วแต่ คืออดัมลูอิสต่อสัญญาระยะยาวแล้วก็น่าจะขอยืมตัวในซีซั่นหน้า น่าจะย้ายแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าแต่ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับลาลูชีอยู่แล้วลาลูชีน่าจะย้ายแบบขาดแต่ลูอิสน่าจะย้ายแบบแค่ยืมตัว อันนี้คือแผนงานของทีมเราคร่าวๆที่อัปเดตล่าสุด มาทิ้งท้ายกันที่ลีโอเนลเมสซี่แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยบาร์เซโลนาแพ้นะครับ บาร์เซโลนา แพ้โอซาซูน่า 1-2 ซะอย่างนั้นในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยชนะบียาร์เรอัล 2-1 ทำให้เรอัลมาดริดแต้มขาดและเป็นแชมป์เรียบร้อยแล้วในนัดที่ 37 นะครับลาลิก้าสเปนได้แชมเปี้ยนแล้วคือเรอัลมาดริดซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เมสซี่และก็บาร์เซโลนาเนี่ย พลาดแชมป์อีกแล้วต่อเนื่องเลยครับหลังจากที่ เจอกับฝันร้ายมาอย่างต่อเนื่องปีที่แล้วก็โดนเราสอยในแชมเปี้ยนลีกมา เมสซี่ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าตอนนี้บาร์เซโลนาของเขาอ่อนยวบอ่อนปวกเปียกมากๆนับตั้งแต่แพ้โรม่า แพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยโดนพลิกล็อกกลับเข้ามาจนมาถึงตอนนี้ คือแบบ เชื่อเลยว่าแฟนๆบาร์เซโลนาและหลายคนก็เริ่มหมดความอดทน กับบาร์ซ่าของเขาแล้วอะนะเพราะว่าเราไม่ได้สามารถที่จะมอบแชมป์อะไรให้กับพวกเขาได้เลยในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าจะทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องการที่จะ ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกต่อสู้ในทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าถ้าเรายังเล่นได้แค่นี้เมสซี่บอกว่าเราจะแพ้นาโปลีด้วยในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ นะ เราไม่ต้องการให้ซีซั่นมันจบแบบนี้เลยนะครับตอนนี้มันเป็นอะไรที่แย่มากๆเราเล่นไม่สม่ำเสมอเราดูอ่อนปวกเปียกเราเล่นแบบไม่เข้มข้นเลยนะครับเราแพ้ในเกมนี้แล้วเราก็ มาดริดสมควรเป็นแชมป์เพราะมาดริดทำได้ดีกว่า เราต้องวิจารณ์ตัวเองเราต้องโทษตัวเองแล้วก็หลังจากนี้แต่ว่าเราก็คือ VR Barca ก็คือแบบ นะแต่ที่ผมเอามาให้ทราบกันคือเขาเหมือนเขารู้สึกว่าตั้งแต่บาร์ซ่าแพ้โรม่าแพ้ลิเวอร์พูลจนมาถึงตอนนี้ มันเป๋ไปมากๆเลยมันเป็นกระทบหลายอย่างทั้งจิตใจทั้งเรื่องของคุณภาพต่างๆเมสซี่บอกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะในซัมเมอร์หน้าโอ้โหบาร์ซ่านี่กำลังเจอกับผลงานที่ไม่ดี นะครับก็เอามารายงานเป็นสีสันให้ทราบกันประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe ในช่องของผมนะครับโคตรแอ็คทำข่าวลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ 161,000 Subscribe ใกล้จะ 162,000 Subscribe แล้วฝากกด Subscribe กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอ้โหคลิปล่าสุดนี้คนดู 20,000 เองนะ งงเลยนะครับแต่ก็ไม่งงนะเพราะว่าบอลแพ้นะครับใครจะไม่อยากดูผมวิเคราะห์หลังเกมถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องของข่าวสารกดติดตามเอาไว้ กดกระดิ่งด้วยแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีนะครับเว็บไซต์ Liga 911นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือฝากเอาไว้ด้วยรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ Premium Craft Pizza สปอนเซอร์เหล่านี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ